ดาวพุธย้าย 22 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 13:45 นาทีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ส่งผลให้ 9 ราศีนี้ต้องบอกเลยวาจาดีชีวิตดีนะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ เริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยคือชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุม ต้องบอกว่าเมื่อดาวพุธนะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมแล้วอำนาจวาสนาอยู่ที่ปากคุณเลยนะ เพราะฉะนั้นเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกโชคเรียกลาภพูดสิ่งดีๆเข้าไว้ชีวิตดีแน่นอน ต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนะโอ้โห ต้องบอกเลยวาจาเรียกทรัพย์เนอะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเพราะปากของคุณเพราะวาจาของคุณและยิ่งคุณขยัน ยิ่งคุณมีความมุ่งมั่น มีความเพียรพยายามต้องบอกเลยมีโชคมีลาภแน่นอนนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารต้องบอกเลยปังปุริเยวาตานาเบะไอกดงานอาจจะเข้าเยอะเลยนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนราศีเมถุนต้องบอกเลย วาจาดีจะพาชีวิตรุ่งเรืองนะยิ่งพูดดีนะยิ่งส่งผลให้การงานหน้าที่การงานเจริญเติบโตมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีชื่อเสียงโด่งดัง ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกเลย ช่วงนี้ปากหวานปากดีแล้วเดี๋ยวมีคู่นะมีโอกาสได้รัก หรือว่ามีความรักที่ดีเพราะวาจาดีนี่แหละ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้วาจาดีมีเสน่ห์มีโอกาสได้เริ่มต้นเริ่มอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะได้งานใหม่ๆ เพราะวาจานะหรือมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีไอเดียกระฉูดก็เพราะวาจานะได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ ที่คิดหรือวางแผนไว้ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะถ้าเกิดว่าคุณคิดจะซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถยนต์ ที่ดินทรัพย์สิน อะไรที่เป็นทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆ ถ้าคุณคิดจะขายจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ต้องบอกมีโอกาสสำเร็จในช่วงเวลานี้ เพราะวาจาของคุณค่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะดูเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้นะมีโอกาสว่าคุณอาจจะได้เดินทางบ่อยนะชีพจรลงเท้า เดินทางสื่อสารพบปะกับผู้คนหมู่มากได้ connection ใหม่ๆ เพราะวาจาและ connection จะดีเพราะวาจาดีด้วยนะ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรต้องบอกเลยนะจะรวยนะจะมีผลประโยชน์จะได้ทรัพย์ได้สินได้เงินได้ทอง มีโอกาสร่ำรวยเพราะวาจานะยิ่งทำธุรกิจการค้าต้องบอกเลยวาจาดี ร่ำรวยดีอย่างแน่นอนใครรับคำทำนายอย่าลืม พิมพ์รับคำทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยืนยันรับคำทำนายนี้ และยืนยันว่าความร่ำรวยนี้เป็นของคุณยินดีด้วยนะ